ครับ การปรุงอาหารมาอยู่ในป่านะครับเบิ่งอะ เถื่อนๆเลย แก้วทุบครับ
ถ้าสิเอาถ้าสิเอาเบียร์ทุบก็ย่านมันแตก
อย่ามันเฮี้ยนี่แล้ว เออ เบิ่งครับการปรุงอาหารแซ่บบ่แซ่บเบิ่งคนคนเฮ็ดโลดครับแซ่บ บ่เสียเบิ่งคนคนเฮ็ดเนี่ย
บ่เสียเบิ่งหุ่นมัน
เออแซ่บต้องแซ่บแต่คนจ่อยๆเฮ็ดนี่บ่น่าจะแซ่บดอก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่เบิดนั่นล่ะแซ่บหลายเอานี่เบิดนี่เราได้อซั่น
อิหยังนี่ <coughs> เอิ้นหยัง
ผงนัว
เอิ้นว่าเกียร์เกียร์อีสานเขาว่า
อีสานบ่
เกียร์อีสาน เออ ก็พาเอิ้นเกียร์อีสาน ห้ามเฮ็ดหลุดมือเด้อ เอาดีๆ
หนึ่งช้อนโต๊ะผ่านไปสองช้อนโต๊ะผ่านไป
โอ้โห
ย่านย่านย่าน
นี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ย่านหมูเจ้าแหม
คันคันว่ากินกินคันว่ากินแล้วหัวลกหัวหล่อนบ่แม่นดอกครับผมลองแล้ว นั่นลองประจำ คันลกหล่อนมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ แต่สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ก็ยังเห็นเห็นละนั่นล่ะ ขวดน้ำบักตูมน่ะ มันต้องมีประดับบารมีไว้จังซี่ล่ะ เอาไมโครหน่อยเฮ็ดหยังเนาะไมโครหน่อยเนาะ เอาละเอาละ
เบียร์พ่อไอ้พ่อเบียร์ไปหรอ
อยู่ในขั้นตอนการปรุงนะครับ อันนี้ก็เป็นผงชูรสนะครับน้ำปลาพริกซอส ใส่หลายเข้มครับ นี่ก็มื้อนี้ก็เป็นการนำเสนอเมนูบ้านๆนะครับ
ใส่ยังล่ะ ใส่ยังล่ะ
ใส่หมู
เออ
ไม่ใส่หมาแท้แป้ว ครับ ก็ ช่วงนี้ก็รอใส่ย่างอยู่นะครับ กินถึงโมงถาก่อน เอ็ม น้ำได้แตก เออ
นั่นปลาแดกช่องเครื่องครับ
บ่แม่น
แซ่บ
บ่แม่นปลาแดกบองซาตานของปาวุธตัวบ่แม่นเนาะบ่แม่นบ่แม่น
ปลาแดกบองช่องเครื่อง ของไผบ่มีฉลากครับบ่ฮู้กัน
มันฉลาดเนาะ เนาะ
แต่ผู้ใดขายบ่เด้อ
อืม
แต่ว่าแซ่บครับ
แซ่บ
โอ้เข้ากันเลยครับ
เข้ากันเลยเนาะ
ไอ้ราคาจักเป๊กนึงเนี่ยว้าวอะไรเนี่ย
ว้าบ อืมฟังเสียงกัดครับฟังเสียงกัด โอ้น่ะ กรอบกรอบกรอบเลย
ว้า
กูบ่อยากดอกแต่ว่ากูน้ำลายแตกว่ะ เห็นคนกินสมมาได้เลย
<laughs>
น้ำลายแตกมากๆเลย
ครับกระลอกกระลอกกระลอกย่างใส่ครับท้องไง
แต่ว่า
ล่อย่างใส่กินแตงโมถาไปก่อน
เดี๋ยวไปเอามองตัวนั้นมาให้
ฮะ
เอาเอา
มีหยัง
เอาก่อนเราไปเสียอีก
ดอก
ครับ
ลูกคนหนักแข็งเรา ไปบูชา มึงอยากสีก็ได้สี อ่าลกไปโลด มึงเบิ่งเขาลกจนสิหล่อนไปหล่อนเหลือเส้นเดียวนั่นว่าน่ะ
เว้ยใครบอกเรื่องคนละแข้งไงเขาบอกมีเลยนี่ ฮะ
โป๊กไว้ก่อนเส้นนี้มันหาย
ขันบอกเรื่องคนละแข้งไงเขา
แต่เส้นนี้หายกูเบิร์ด
เนี่ย
เบิร์ดมาหากินเลยนะนี่
เหลือเส้นเดียวน่ะ เขาบอกอี
โป๊กไว้ก่อนกัน
อ่ะเนี่ยเส้นเดียวน่ะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาคุยกันเรื่องยังก่อน
กินบกม่วงครับ
โอ้โหเนี่ยเมื่อกี้คือบอกว่าจังซี่
บ่
เออ
บกม่วงมันสมต้นนี้สมอยากกินต้นไหม
โอ้
ครับ
ไม่ได้อยากขึ้นงาขามตัว
เฮ้ยง่ายครับพวกกินแล้วใช่ไหมนี่
อ๋อ
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยโอเคครับ
ย่านตก
ตกงาขามอีก แต่ว่าเบิ้งเนี่ยครับกำลังย่างใส่อยู่ครับ ไอ้ช่วงนี้ก็เป็นเอ้าสงกรานต์ห้องเหมือนสิบสองบ่
หืม
สิบสามสิบสี่สิบห้า
นี่มันชื่ออะไร
สิบสามสี่สิบห้า
สิบเอ็ด
มันนี่มันชื่ออะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
ลงมือเลยนะนี่
ก็บอกว่าได้จำมือเราภาษาเสียเราจะสู้มือนี่ ติ้งต้องนะ เรื่องติ้งต้องเนี่ยอย่าบอกใครเลยคือเกินมู ของเขาสาระของเขานี่มีเรื่องบ้าๆบอๆแหละ แต่ชอบการกินของมอมไปก่อน
เจ้า
อันรอน้ำลายแตกไปก่อน
เสือเนาะ ธรรมดา
เอา ก็ยังบอกว่า
เนี่ยคนคนแนมคนแนมเห็นแนมเห็นบางคนก็แนมเห็น
ก็ยังบอกว่านั่นเหลือสิ่งเดียวนั่นแหละป้าไปลก ลกได้ก็ลกได้ลกบ่ได้ก็คือบ่ได้ล่ะ
ลกจังไหนลกคนเสือเจ้าสิบ้า
เอา เห็นว่าเหลือสิ่งเดียวนั่นน่ะ
ลกคนเสือได้เฮ็ดยังไง
เอา อยากลกก็ลกยังว่าลกได้ก็ลกลกบ่ได้ก็คือบ่ได้ล่ะ
ลกคนเสือเจ้าเฮ็ดได้ยังไง
รีวิวแก้วรีวิวแก้ว
เดี๋ยวไปได้บอง
เจ้าเจ้าลิงไปลกคนเสือไว้
อื มเจียวบอง แค่นี้ก็แซ่บ เฮ้ย
เป็นแนมคน
บองก็ได้
เราก็ใหญ่ลงเนาะ
ย่อยติ๊กติ๊กเลยครับนี่
หน่อยพ่อมั่ง
บ่ได้
ไปบ่โอ้
โอ้ยคนกินน้ำมีแต่พอกินน้ำ
วันนี้ วันนี้ วันนี้
โอ้ยเนาะ
เขียงเขียง เขียง
โอ้โหเป็นเด็ก
เนี่ย
สู้สู้มือบ่เป็นเด็กบ่
โอ้โอ้
หัวหัว
เอาตามทางหน้า
มันบ่
ทดสอบความร้อนทดสอบความร้อน ไปไป นี่ เดี๋ยวหันขางนะพี่ก่อน
โอ้ยดูดีดูดี โอ้กดดูดีนะ
เฮ้ย
ดูดี
มือสั่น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  มือสั่น
เจ้ายังเจ้าเจ้าแม่งด่า
ฮะ บัว แก้วกินกับอัน บอกอัน หนึ่งปลา
โอ้ใส่น้ำปลาก่อนนี้ดิไม่ได้
บ่แซ่บคือเขา ว่าแซ่บก็แซ่บคือเขานั่นล่ะ
เอาก็เขาไม่ได้กินเนาะก็เจ้าจากอันนี้ซื้อเนาะ
เออ ก็แซ่บคือเขานั่นล่ะ
ซอย ซอย ข้าเขียงข้าเขียงเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ ข้าเขียง
เป็นดูดีดี
ข้าเขียงข้าเขียง
โอ้ยฮอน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 
อ่าช่วงนี้ก็บรรยากาศฝนมันใกล้สิตกมันเลยมืดๆเนี่ย ขออภัยครับท่านผู้ชม ห้อยอดเอาจับหูจับหูจับหู
กูจับไปได้มัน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  มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยน
<laughs>
ต้องดูดมือก่อนไหม
เรียกมือผมเลยเออ อันนี้พันมีน้ำจิ้มแซ่บบ่ลองซิมึง
อืมอืม
น้ำจิ้มบ่ต้องกันบ่
แซ่บ
คือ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 แซ่บ
อือ
แซ่บ
แล้วแซ่บบ่แซ่บ
ใส่หมูด้วยครับใส่หมูใส่หมู
คันแซ่บบ่แซ่บบ่คนคนคนเฮ็ดพูน
จะทายข่อยเลย
ต้องเบิ่งคนเฮ็ด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ
แหมบอกว่าไทย
ก็สิปล่อย
ของว่าไทยจุ
ก็สิ
นั่น
ใกล้เทศกาลสงกรานต์ละ
เกี่ยวเกี่ยวมาและบ่
จึงได้ขอให้ทุกคนนะครับเดินทาง กลับภูมิลำเนา โดยตลอดปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ